ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แล้วจะไปรู้ได้ยังไงถ้ายังไม่เคยใช้ ตัวเดียวเขียวลั่นทุ่งไอรินซอย B1 ตัวนี้ เดี๋ยววันนี้ลุงแหลมจะขนลังเปล่าที่ใช้แล้ว ไปคืนโรงงานเพื่อบรรจุมาขายใหม่ ช่วยเฮียเขาประหยัดต้นทุนหน่อย เห็นบอกว่าสูตรนี้ไม่ค่อยมีกำไร โรงงานบอกว่ามันทำยากมันปั่นผสมยากใช้เวลาก็นาน แถมเอามาขายราคาถูกอีก วัตถุดิบที่ใส่มาก็คัดสรรเกรดคุณภาพอย่างดี ต้องเอาเงินสดไปซื้อเข้ามา คืนกำไรให้ลูกค้าเนี่ยมันดีแล้ว แต่ธุรกิจต้องให้อยู่ได้ ต้องให้พอมีกำไร เพราะตอนนี้วัตถุดิบต้นทุนสูงค่าใช้จ่ายมันเยอะแหมฟังเฮียพูดแล้วน้ำตาแทบร่วงครับพี่ แต่ที่มันร่วงจริงๆตอนนี้เลยคือราคาข้าว ราคาพืชผลทางการเกษตรครับ วันนี้พี่น้องเกษตรกรเจอวิกฤตหนักกว่าเราอีก อะไรที่ช่วยกันได้ก็แบ่งปันกันไปนะพี่น้องนะ ประคองกันไปก่อน ฮอร์โมนพืชก็เช่นเดียวกัน สารบำรุงพืชก็เช่นเดียวกัน ก็พยายามที่จะให้พี่น้องเราจับต้องได้นะ แล้วเห็นไหมล่ะเนี่ย ออกดีเหลือเกินเวลานี้ นี่ลังเปล่าทั้งนั้นเนี่ย ออกดีสวนกระแสไอรินซอย B1 ตัวเดียว เขียวลั่นทุ่ง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราทำดีไง เพราะเราขายราคาไม่แพงไง ถูกใจพี่น้องเกษตรกร ถูกใจยังไง เพราะหนึ่งมันครอบคลุมใช้ได้กับพืชทุกชนิดและทุกระยะการเพาะปลูก 2. มันครบครัน เพราะนอกจากจะช่วยปรับปรุงดินแล้ว ยังช่วยให้รากพืชแข็งแรง ทนต่อภาวะดินเสีย ทนต่อน้ำเป็นพิษ และช่วยให้พืชเจริญเติบโตดีได้ ในทุกสภาวะดินน้ำลมฟ้าอากาศที่ไม่เหมาะสม 3. มีความเข้มข้นสูงด้วยสารสำคัญที่ผสมอยู่ในนี้หลายตัวครับ มีวิตามิน B1 สารช่วยรากทำให้ระบบรากสมบูรณ์แข็งแรง 2. มี fulvic acid นอกจากจะช่วยปรับปรุงดินดีแล้ว มันเป็นสารละลายที่ทรงประสิทธิภาพ เป็นสารนำพาที่ทรงประสิทธิภาพ ช่วยให้การลำเลียงสารอาหารธาตุอาหารดี ช่วยย่อยสลายสารพิษสารเคมีไม่ให้ตกค้าง มี amino acid สารอาหารที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของพืช มีสาหร่ายทะเลที่ช่วยให้พืชทนต่อสภาวะเครียด หนาวจัดเย็นจัดร้อนจัด 4. มีความคุ้มค่า ไม่ให้คุ้มค่าได้ไงแกลลอน 4 ลิตร ราคาขายแค่ 750 บาทเอง ถ้าซื้อยกลัง 4 แกลลอน ถูกลงอีก ขวดลิตรก็มีนะ นี่ขวดลิตร 250 บาท แต่ถ้าซื้อขวดเดียวนี่มีค่าส่ง แต่ถ้าซื้อเกิน 300 บาทขึ้นไป ฟรีค่าจัดส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย โอ้โห แกลลอน 4 ลิตร ราคาไม่ถึงพัน เป็นไปได้ไง ไอรินซอย B1 ดิน ราก แล้ง ร้อน หนาว ช่วยครบ จบในตัวเดียว มันดียังไง แตก โต เขียว แข็ง แตกราก แตกกอ แตกแขนง แตกตายอดตาใบตาดอก โตเร็ว โตไว โตตามอายุ เขียวทน เขียวนาน เขียวแกร่ง เขียวใบตั้ง โครงสร้างพืชแข็งแรงทั้งระบบ รากดีกินปุ๋ยเก่ง ท่อน้ำเลี้ยงดี ลำเลียงสารอาหารธาตุอาหารได้ดี ใบสังเคราะห์แสงดี ใบสะอาด พืชเพาะปลูกดูแลง่าย ไม่พลาดผลผลิต วันนี้ลูกค้าเก่าใช้ดีกลับมาซื้ออีก ซื้อซ้ำไม่พอ ยังบอกต่อพี่น้องอีกต่างหาก และก็มีรายใหญ่มาเหมา 5 ลัง 10 ลัง 20 ลัง หลายรายแล้วครับ จนโรงงานวางแผนการผลิตไม่ทันเลย ใครเพาะปลูกพืชแล้วมีปัญหาดินเสีย กรดเกลือ เปรี้ยว เค็ม เสี่ยงต่อการใช้น้ำเป็นพิษ ใครที่มีปัญหาผลผลิตอันเกิดจากสภาพอากาศ ไม่เป็นใจไม่เอื้ออำนวย เย็นจัด หนาวจัด ร้อนจัด กระทบร้อนกระทบหนาว ปลูกพืชข้ามถิ่น ข้ามประเทศ ข้ามภูมิลำเนา ข้ามแล้ง ข้ามหนาว ผลผลิตเสียหายไม่ได้ตามคาด อยากให้ลองมาใช้ตัวนี้ดูครับ ครอบคลุม ครบครัน เข้มข้น คุ้มค่า แตก โต เขียว แข็ง มาแน่นอน ไอรินซอย B1 ดิน ราก แล้ง ร้อน หนาว ช่วยครบจบในตัวเดียว เขียวลั่นทุ่ง ที่ลุงแหลมมั่นใจครับ อ้าว ไปไปไปโรงงานรออยู่ เอาลังไปบรรจุใหม่ครับพี่ วันนี้ออกดีเหลือเกิน ไอรินซอย B1 ขอแนะนำเลยครับ